I burned my bridges. We were with.
ช่วงหนังพาเที่ยว สนับสนุนโดย ต้ม ผัด แกง ทอด หอมอร่อยในพริบตา คู่ครัวรสดี
ปีศาจอยู่ในนรกใช่ไหม บอกพวกมันอย่างนั้น อย่ากังวล ครั้งแรกมันก็อย่างนี้แหละ กรรมฐาน
กำมะถัน แล้วนั่นอะไรอ่ะ
ปีศาจ
เป็นไงเป็นไงไฟเห็นไหมมีไฟขึ้นมาเห็นไหม
เสียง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  อืม
มีไฟขึ้นมา
ไม่ม
แน่นีอนครับนึกถึงว่าป๊กเดียวแล้วไฟขึ้นเนี่ยต้องนึกถึงซิปโป้
ใช่
และนี่แหละครับผมเจ้าพ่อซิปโป้แห่งเมืองไทย
สวัสดีค่
พี่ <laughs> แต่สวัสดีครับผม
ครับ
พี่แต่ครับแนะนำตัวกับคุณผู้ชมสักนิดหนึ่งครับผม
ะ ค่ะ
ครับผมรังสรรค์จันทร์วรวิทย์ครับชื่อเล่นชื่อแตนครับเป็นประธานชมรมซิปโป้แห่งประเทศไทยแล้วก็เจ้าของร้านซิปดีดูร้านซิปโป้ที่ใหญ่ที่สุดตอนนี้เกือบจะเป็น
อืม
ที่สุดในโลกแล้วครับ
ถึงแล้วจ้ากับสถานที่ที่มีไฟแช็กสุดเท่สุดเก๋ กับยี่ห้อที่รู้จักกันทั่วโลกอย่างเจ้าซิปโป้นั่นเองโอ้ยและตอนนี้เราก็มาอยู่ท่ามกลางเจ้าซิปโป้ที่เรียงรายอยู่เพียบแบบนี้ ไม่รู้ว่าที่นี่เขาจะมีซิปโป้ที่เราอยากจะเห็นจากหนังเรื่องคอนสแตนตินอยู่ด้วยหรือเปล่าโอ้ยอยากรู้อยากเห็นอย่ารอช้าครับ รีบเข้าไปดูกันเลย
เดินผ่านร้านตรงนี้ต้องสะดุดตาแน่นอนครับเพราะว่านานๆจะหาร้านที่ขายเฉพาะไฟแช็กเนี่ยยากเหลือเกินนะฮะแทบจะไม่มีเลยซิปโป้เล่าตำนานนิดนึงครับมันเป็นไปเป็นมาไงพี่แตงครับ
ใช่ อืม
ซิปโป้เป็น ไฟแช็กกันลมนะฮะสามารถกันลมได้ครับ
ไม่ต้องป้องมือใช่ไหมคะ
กำเนิด ไม่ต้องป้องไม่ต้องป้อง
อ๋อ
คือมันกำเนิดที่ รัฐเพนซิลเวเนีย
ค่ะ
เมืองแบรดฟอร์ดอเมริกานะฮะคือเกิดกำเนิดเกิดจากที่คุณจอร์จเนี่ยเขาชื่อจอร์จเบรสเดลเนี่ยเขาเป็นคนที่คิดค้นซิปโป้ขึ้นมาเขาไปที่คันทรีคลับแห่งหนึ่งแล้วก็
ค่ะ
ไปเห็นพวกผู้ดีอ่ะ ผู้ดีเขาใช้ไฟแช็กก็คือไฟแช็กของออสเตรียก็คือ เปิดฝาแล้วก็จุด
อืม
ใช่ไหมฮะเวลาจุดเนี่ยมันก็ต้องใช้สองมือ
อืม
ไม่สามารถใช้มือเดียวจุดได้แล้วมันก็ทุลักทุเล
อืม อืม
ปากก็ต้องคีบมือก็ต้องนู่นนี่
เพราะต้อง ใช่ใช่ก็เลยเขาก็เลย
มันเป็นฝาแยกเหรอครับอันนั้นที่พูดถึงอ๋อเป็นฝาแยก
ใช่แต่ก่อนเป็นฝาแยก เป็นฝาแยกแล้วก็เขาก็ใส่บานพับเข้าไปแล้วก็ทำให้กลไกมีการดีดมีการเด้งขึ้นมา
อืม อืม
เลยทำให้ มันสามารถจุดด้วยมือเดียวได้
อ๋
อ
แต่ว่าไฟแช็
อ
ืม
กออสเตรียนั้นน่ะคือเป็นไฟแช็กที่กันลมอยู่แล้ว
อืม
อืม
แล้วก็มันก็เป็นเขาก็เลยใช้เทคนิคในการทำออกแบบก็คือ
เอามาพัฒนาต่อ
มีรูตรงนั้นเนี่ยในการพัฒนาต่อใช่
อ๋อก็เลยกลายมาเป็นซิปโป้หัวใจของมันก็หมายความว่าไฟแช็กที่กันลมและจุดในมือเดียวได้
กันลมได้ ใช่ใช่
อ๋อ
ครับ
ทำไมถึงมีแฟนคลับของซิปโป้ในโลกนี้เยอะเหลือเกินเขาเด่นยังไงทำไมไม่มีใครคิดทำไฟแช็กมาแข่งเขาหรือไงฮะ
คือจริงๆแล้วอะไฟแช็กมันมีหลายยี่ห้อแล้วก็หลายแบบมาก
ฮะ ฮะ
นะฮะแต่ว่าเจ้าที่เก่าแก่กว่าซิปโป้ก็มีแต่ซิปโป้เนี่ยผลิตมา
อืม
80 ปีละ
โอ้โห
อืม
ปีนี้ปีที่ 81 นะฮะ
ครับ
อืม
แต่ว่าเพราะว่าซิปโป้เนี่ยเป็นไฟแช็กที่สะสมได้เพราะว่ามันมีการระบุปีที่ผลิต
อืม
นะฮะและดีไซน์เขาจะมีการเปลี่ยนออกแบบใหม่ๆมาทุกๆปี ใช่ไหมตอนนี้คือเป็นแสนๆรายแล้ว
ซึ่งเป็นข้อเด่นของเขาเลย
ใช่เพราะฉะนั้นคนที่สะสมก็คือ
คนที่รัก
มันไม่มีวันสิ้นสุดมันก็สะสมได้สนุก
อืม
พ่อว่าหาให้คุณได้หนึ่งแล้ว นี่พ่อเรียกคุณมา ใช่ไหม ทันทีที่พ่อรู้ว่าไล่เองไม่ได้ <coughs> พ่อโทรหาคุณจอห์น
ทีนี้ฮะเราตามหนังเรื่องคอนสแตนตินครับพี่
ครับ
ในหนังคอนสแตนตินมีการจุดซิปโป้จริงๆอยู่ในหนัง
ใช่
มันมีไหมฮะรุ่นนั้น
คือซิปโป้เนี่ยในหนังคอนสแตนตินเนี่ยมันไม่ใช่ซิปโป้ธรรมดา
อืม
มันเป็นซิปโป้ที่ทำขึ้นมาพิเศษสำหรับหนังเรื่องนี้โดยเฉพาะ
บ้าขนลุก
ขนาดของมันเนี่ยตัวจริงในหนังเลยนะจะใหญ่กว่าซิปโป้ปกติเนี่ยเกือบ2 เท่า
โอ
เพื่อให้เห็น้ชัด
เพื่อให้เห็นชัด
อืม
อืม
และใหญ่มากใหญ่มากและหนักมากใช่ไหมฮะ
อืม
แล้วก็พอหนังเรื่องนี้ออกมาเนี่ยแล้วก็คนสนใจอยากได้ซิปโป้ตัวนี้เยอะเขาก็เลยทางญี่ปุ่นเนี่ยเลยทำ ผลิตซิปโป้คอนสแตนตินขึ้นมา
อืม
ครั้งเดียวก็คือ300 อัน
อืม
เป็น limited edition ตอนนี้
เดี๋ยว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 อย่าบอกนะอย่าบอกนะ
ผมไม่มี
ตัวเฮ้ย
เพราะว่ามันหายากมากคือมันตอนนั้นคือตอนที่มันออกมาเนี่ย ออกมาแป๊บเดียวหมด
คนจองกันแค่ตั้งแต่ยัง
พอจองปุ๊บฟับปุ๊บฟับ
ใช่เปิดราคาออกมาเนี่ยหมื่นแค่10,000
ไม่ออกอะของอะ
เยนใช่ไหมแต่ตอนนี้
อืม
ราคาเพิ่มขึ้นไป20-30 เท่าแล้ว
อื
ก็เลยหายากมาก
ม อืม
ก็เลยเป็นของก๊อป แต่ว่าคือทำจากซิปโป้แท้นะ
อ๋อ
ก็มีเขาทางเมืองจีนเขาก็แกะมา
อ๋อ
ขายแต่ว่าลายไม่ค่อยสวย
อ๋อ
มันไม่ค่อยคมเหมือนกับของแท้
อ๋อแต่ว่าพอจะสัมผัสลิ้มรสความรู้สึกนั้นได้อยู่
ใช่ใช่
อ๋อ มีไหมฮะ
ผมส่วนตัวผมคือผมมีเครื่องยิงเลเซอร์เอง
อ๋อ
ผมก็เลยใช้เครื่องยิงเลเซอร์เนี่ยเขียนแกะลายเขียนลายขึ้นมาให้เพื่อนเขียนลายให้แล้วก็ยิงเลเซอร์บนตัวไฟแช็กของผมเอง
ให้เป็นคอนสแตนติน
ใช่
นี่ตัวนี้ฮะ
เพราะตัวจริงมันเป็นทองเหลืองอันนี้ผมเป็น
นี่ฮะ
อ๋อเหรอคะ
เงิน
แล้วฮะอ๋อนี่ฮะนี่ฮะ อ่ะแล้วตัวซิปโป้ตัวไฟแช็กจริงๆคือซิปโป้ไหมฮะตัวนี้
ซิปโป้ซิปโป้
นี่คือซิปโป้นะฮะ คุณผู้ชมครับแต่ว่าเป็นลาย
เขายิงเข้ามาเลยเนาะ
คอนสแตนติน
ใช่
นี่ไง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 เนี่ย
เออเออ
ไอ้ยะในที่สุดเราก็ได้เจอกับเจ้าซิปโป้ที่มีลวดลายแบบในหนังเรื่องคอนสแตนตินอย่างที่เราได้ดูกันไปถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ของจริงอย่างในหนังแต่ก็เป็นลวดลายที่เหมือนกันเด๊ะทั้งสวยแล้วก็เท่สุดๆไปเลยนะฮาฟลูกเพโอ้โหสุดยอดจริงๆ
เฮ้ย พักพวกมีไฟไหม
ทีนี้ไปดูเรื่องของซิปโป้มีประเภทของหนังบ้างไหมครับที่เป็นลายหนัง
มีเยอะครับจริงๆซิปโป้เนี่ยอย่างที่เรารู้คือหนังของอเมริกัน แทบ เยอะอะแทบเกือบทุกเรื่องเลยถ้าเป็นเกี่ยวกับทหารเนี่ยก็จะมีการใช้ซิปโป้อยู่ด้วยเพราะซิปโป้เนี่ยเป็นอุปกรณ์
โอ้ โห
ประจำตัวของทหารอเมริกันทุกคน
เฮ้ย จริงเหรอ
ใช่ครับ การอย่างทหารอเมริกันมีหมวกมีปืนมีกระติกน้ำมีอะไรก็แล้วแต่ทุกคนต้องมีซิปโป้อยู่ด้วย
ไอ้ยะ
เหมือนซิปโป้เป็นสปอนเซอร์ให้กับทหารอเมริกัน
โอ้ยเท่จังเลย
เอ้ยเพิ่งรู้เนี่ย ไปดูอันที่เป็นหนังดีกว่าครับพี่นี่ฮะมาส่วนของเป็นใบโปสเตอร์หนัง
ครับ ครับ
ตัวนี้นี่คือเป็นซิปโป้เขาผลิตขึ้นมาเลย
ใช่
อ๋อ
อันนี้เป็นคอลเลคชัน ส่วนใหญ่นี้จะเป็นที่เพิ่งออกมาเมื่อปีที่แล้ว
ซึ่งทุกอันเนี่ยมันจะมีการ run number หรือมีอะไรไหมฮะซิปโป้
พวกนี้จะ บอกปีและเดือนที่ผลิต
อ๋อ
ปี บอกปีผลิต พวกนี้เก่าแล้วยังไม่ได้บอกเดือน
ในฐานะที่เราเก่าเรื่องซิปโป้ฮะ
ครับ
มีซิปโป้ปลอมไหม
อ๋อเยอะแยะครับเยอะ
แล้วมีวิธีดูยังไงง่ายๆ
คืออย่างนี้คือเราพยายามคือเมื่อ10 ปีที่แล้วที่ผมเปิดร้านซิปโป้ขึ้นมา ครั้งแรกเนี่ย มันขายไม่ได้ไงเพราะว่าคนไม่รู้จักร้านด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งซิปโป้ปลอมมีเยอะด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็เลย เริ่มต้นใหม่เลยด้วยการทำเว็บไซต์ที่ให้ความรู้เกี่ยวกับซิปโป้
อืม
สอนวิธีการดูของแท้ของปลอมดูปีที่ผลิตคือ
อืม อืม
ความเข้าใจผิดๆเกี่ยวกับซิปโป้คนไทยยังมีเยอะ
อืมอืม
เช่นบางคนคิดว่าขีดเดียวเป็นรุ่นแรกอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งมันไม่ใช่เลย
อืม
ซึ่งจริงๆเนี่ยขีดเดียวก็คือผลิตปี 1973เงี้ย
อ๋
ดูตรงไหนอะคะ
ดูที่ก้นมัน
อ
วิธีการดูว่าซิปโป้อันไหนเนี่ยก็เป็นของจริง อันไหนก็เป็นของปลอม โดยวิธีง่ายๆเบื้องต้นเนี่ยพี่แตนก็บอกว่าให้ดูที่ขีดที่จะบ่งบอกถึงวันเดือนปีที่ผลิต แต่หากใครอยากจะรู้ให้ลึกซึ้งรู้ลึกรู้จริงเนี่ยง่ายครับ ไปติดตามที่เว็บไซต์ของทางร้านก็เลย หรือจะเข้ามาที่ร้านก็ได้เลยนะครับ พี่แตนและทีมงานคุณภาพ พร้อมที่จะให้ความรู้แก่ทุกท่านด้วยความเต็มใจเป็นอย่างยิ่ง
If I die before I wake, at least in heaven I can skate. 'Cause right now on earth I can't do jack without the man upon my back. Now heaven would be a DJ.
พี่แตนครับเห็นบอกว่ามีเรื่องของท่าจงท่าจุดอะไรเงี้ยเป็นประธานชมรมพี่แตนครับเรามีท่าเธออะไรประจำตัวของเราไหมฮะ
ครับ ก็มีวิธีจุดซิปโป้นะฮะสำหรับคนที่เขาชอบ
เซียน
เอามาเล่น ก็คือทำให้ดูดีขึ้นทำให้ดูนั่นมากขึ้นก็อย่างเช่นท่านี้ก็จะเป็นท่าที่เปิดซิปโป้ได้เร็วนะฮะ
อืม
เหมือนดีดนิ้วเลยอ่ะ
ใช่ดีดนิ้วแล้วก็ติดเลย
ไอ้ยะ
เฮ้ยยะ ไม่เป็นไรครับตั้งใจดูครับเราจะไป
นะครับ ถ้านี้ก็จะมีพลิกแพลงนิดนึงนะครับอย่างเช่น
ช้าๆให้ดู
บ้า
อะไร
ไม่สุดยอดจริงๆเลยนะครับกับลีลาท่าทางการจุดซิปโป้ในแบบต่างๆเพราะว่าที่นี่เนี่ยเขาเป็นตัวจริงในเรื่องของซิปโป้ถ้าเป็นเรื่องซิปโป้ต้องซิปปดีดูเท่านั้นละครับ confirm โอ้ย
และอย่างนี้ร้านนี้เราเปิดทุกวันนะฮะ
เปิดทุกวันฮะ
กี่โมง
ร้านนี้จะอยู่ที่เมเจอร์รัชโยธินนะฮะห้อง
ค่ะ
C206 ชั้น 2 อยู่ในเอเวนิว
เอฟนิว
นะครับเราเปิดตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึง 4 ทุ่มทุกวันครับ
อ๋อ
เรื่องราวของซิปโป้มีสิ่งน่าสนใจเยอะแยะนะครับใครที่สนใจก็ลองศึกษาในเว็บไซต์หรือว่าเดินทางมาที่ร้าน
ใช่แล้ว
มาดูมาเลือกซื้อนะครับเริ่มจากจุดเล็กๆก่อนนะฮะเก็บสะสมไปทีละอันแล้วเรียนรู้มันค่อยๆรักมันนะครับสุดท้ายแล้วก็แน่นอนครับเราก็อาจจะได้มาอยู่ชมรมเดียวกันได้ นะฮะวันนี้นะครับต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับผมพี่แตนของเรานะฮะ เดี๋ยวเราต้องไปต่อ
ใช่ใช่ใช่
เพราะว่าคอนสแตนตินเนี่ย เราจะไป
เขากินอะไร
กินไก่ไข่กระทะ
อ๋อ
พี่เป็นไงพี่ไข่กระทะคอนสแตนตินพี่เข้าใจไหมฮะ
<laughs> ดูนี่ไหน
พี่ไม่เข้าใจหรอกถ้าพี่อยากเข้าใจพี่ต้องดูเทปนี้ครับแต่พี่ต้องดูเต็มๆนะ
โอเค โอเค
ค่ะ
โอเคพี่แตน
นึกว่าต้องไปเชียงคานนู่น
เดี๋ยวผมไปก่อนเพราะเดี๋ยวไข่จะสุกซะก่อน ไม่ได้กินอ่ะแล้วอยู่นี่กับเขาหรือว่าไง
ไปด้วยค่ะสวัสดีค่ะพี่
ไปด้วย นะครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
สนับสนุนโดยต้มผัดแกงทอดหอมอร่อยในพริบตาคู่ครัวรสดี
I burn my bridges. We were with.